There will be 1 minute added time.
Mmigame.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Mmigame Channel นะครับสำหรับในช่วงรีวิวคะแนนเต็มรอบนี้ก็จะเป็นรอบของวาตารุ Endo นะครับครับก็สำหรับวาตารุ Endo ร่างนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นร่างที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป1-1นะครับก็เกมนั้นเนี่ยเป็นเกมคลาสสิกเลยนะสำหรับผมนะครับก็เป็นเกมที่สู้กันได้สนุกสุดมันเลยนะครับก็เกมนั้นเนี่ยวาตารุ Endo ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่เล่นได้ดีมากเลยเนาะก็ได้รับ Man of the Match ไปนะครับสำหรับวาตารุ Endo ร่างนี้เนาะก็ในชีวิตจริงของแกเนี่ยก็เล่นค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวมาดูในตัวเกมครับว่าเขาจะเล่นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะครับครับก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมยังไงผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับวาตารุ Endo ร่างนี้นะครับครับก็สำหรับวาตารุ Endo ร่างนี้นะครับส่วนสูงจะอยู่ที่178เซนติเมตรอายุ30ปีเท้าหลักคือเท้าขวานะครับส่วน Playing Style นะครับก็จะเป็น The Destroyer นะครับตำแหน่งที่เล่นได้ก็จะมี CB DMF แล้วก็ RB นะครับก็คือแบ็คขวา Center Back แล้วก็กลางรับเนาะ ส่วนตำแหน่งที่ Playing Style จะแสดงผลก็จะมีตำแหน่ง CB แล้วก็ DMF นะครับถ้าเราจะไปยืนในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยเขาก็จะเป็น Off Style ไปนะครับสำหรับวาตารุ Endo ร่างนี้นะครับก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับวาตารุ Endo ร่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูค่าพลังด้านในของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูค่าพลังที่ boost ทีมแล้วเนาะครับก็สำหรับค่าพลังด้านในของวาตารุ Endo ร่างนี้นะครับ Attacking Awareness จะอยู่ที่ 66 นะครับ Ball Control 80 Dribbling 72 Tight Possession 77 นะครับ Low pass การจ่ายบอลสั้นจะอยู่ที่ 80 นะครับ Lofted pass การจ่ายบอลยาว 89 Finishing การจบสกอร์นะครับจะอยู่ที่ 63 นะครับ Heading 76 ลูกยิงฟรีคิก 66 แล้วก็ลูกเคิร์ฟจะอยู่ที่ 63 นะครับ แล้วก็ค่าพลังเกมรับของเขานะครับ Defensive Awareness นะครับจะอยู่ที่ 93 นะครับ Tackling 96 Aggression 86 แล้วก็ Defensive Engagement นะครับจะอยู่ที่ 83 นะครับ ค่าพลังตรง Tackling เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีโค้ช boost เนี่ยจะอยู่ที่ 95 นะครับ ส่วนของผมเนี่ยมีโค้ช boost ด้วยก็จะอยู่ที่ 96 นะครับ แล้วมันน่าจะรวมกับ Overall ด้านนอกด้วยเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีโค้ช boost เนี่ย Overall ด้านนอกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 96 ประมาณนั้นนะครับ ส่วนค่าพลังตรง top speed นะครับจะอยู่ที่ 74 นะครับ speed ต้น 76 Kicking Power 73 Jumping ลูกกระโดดครับจะอยู่ที่ 82 นะครับ ความแข็งแกร่งดุดัน 86 balance 79 แล้วก็ stamina 92 นะครับ รับรองว่าวิ่งได้เต็มเกมแน่นอนครับ stamina ขนาดนี้เนาะ แล้วก็เท้าซ้ายข้างที่ไม่ถนัดนะครับก็จะเป็น high นะครับ การต้านทานความบาดเจ็บก็ high เช่นเดียวกันนะครับ ก็น่าจะแข็งแกร่งดุดันเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ <laughs> วัตารุ Endo ร่างนี้นะครับลิ้นพันกันขออภัยด้วยนะครับ ส่วนสกิลของวัตารุ Endo ร่างนี้นะครับก็จะมีสกิล heading long range shooting man marking interception สกิล block สกิลเอาชนะลูกกลางอากาศสกิลสไลด์สกิลตีลังกาเคลียร์นะครับสกิลกัปตันแล้วก็ fighting spirit นะครับโอ้โหสกิลดีมากเลยเนาะ สกิล กองกลางตัวรับที่ดีควรจะมีเนี่ยมีทั้งหมดเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยกองกลางตัวรับเนี่ยถ้ามีสกิลพวกเอาชนะลูกกลางอากาศ แล้วก็มีสกิลheading เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่นี่จะไม่ค่อยมีเนาะโรดี้นี่ตัวหนึ่งเลยนะครับมีสกิลเอาชนะลูกกลางอากาศแล้วแต่ไม่มีสกิลheading นะครับก็ผมหาอยู่เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็วีล่าอีกหนึ่งตัวนะครับมีสกิลเอาชนะลูกกลางอากาศ แต่ไม่มีสกิล heading เนาะ ก็น่าเสียดายเนาะถ้ามีสกิล heading นี่น่าจะดีมากเลยนะครับสำหรับตัวพวกนั้นนะแต่ วัตารุ Endo เนี่ยต่อให้มีสกิลเอาชนะลูกกลางอากาศ หรือมีสกิล heading เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเอาชนะลูกกลางอากาศฝั่งตรงข้ามได้ยากอยู่พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าวัตารุ Endo เนี่ยเขาถึงแม้ว่าส่วนสูงของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 178เซนติเมตรก็ตามนะครับ แต่ว่าร่างกายของเขาเนี่ยค่อนข้างบางเลยเนาะสำหรับวัตารุ Endo ร่างนี้นะครับ เวลาไปเจอกองกลางตัวใหญ่ๆ หรือไม่ก็กองหน้าตัวใหญ่เนี่ยคิดว่าน่าจะเอาชนะลูกกลางอากาศได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเล่นดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับเผื่อเขาจะเอาชนะลูกกลางอากาศได้ดีกว่าที่เราคิดไว้เนาะ ครับก็สำหรับวัตารุ Endo ร่างนี้นะครับ overall รวม boost team แล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 97 นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมการรีวิววัตารุ Endo ร่างนี้ในแบบสไตล์ของผมกันเลยนะครับ ครับก็สำหรับวัตารุ Endo ร่างนี้นะครับคะแนนเต็ม 10 ผมให้อยู่ที่ 8 เลยนะครับก็เป็นตัวที่ลูกล่อลูกชนดีมากเลยเนาะแต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่การเล่นลูกกลางอากาศของเขานะครับก็เป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าของเขาเป็นคนที่ตัวค่อนข้างเล็กนะครับแต่ถ้าเป็นลูกชนลูกอะไรเนี่ยทำได้ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นของดีที่ลิเวอร์พูลได้มาในราคาที่ถูกมากๆเลยนะครับหลังจากที่ผิดหวังจาก ไกซิโดไปนะครับยื่นไกซิโดไป100กว่าล้านไม่ได้นะครับแต่มาซื้อเป็นวาตารุ Endo เนี่ยแค่16 ล้านปอนด์เนี่ยก็
There will be 1 minute added time.
ถือว่าเป็น ของดีราคา ถูกนะครับที่ลิเวอร์พูลได้มานะครับก็แรกๆเนี่ยก็คนก็ครหาอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ วาตารุ Endo นะครับว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะซื้อมาแรกๆเนี่ยคนหลายๆคนเนี่ยตั้งคำถามเลยนะครับว่าไอ้นี่มันเป็นใครนะครับ <laughs> แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยโหได้ใจแฟนแฟนหงไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับวาตารุ Endo นะครับก็เล่นได้ดีมากๆเลยนะครับก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องในชีวิตจริงของแกนะครับก็เล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับวาตารุ Endo ในชีวิตจริงของแกนะครับส่วนในตัวเกมเนี่ยก็เอาจริงๆก็เล่นดีอยู่พอสมควรเลยนะครับยืนเป็นกองกลางตัวรับปักหลักตัวเดียวก็ยืนได้นะครับยืนได้ไว้ใจได้ค่อนข้างได้อยู่พอสมควรเลยเนาะแต่ว่าก็จะมีลูกข้อเสียตรงที่การเล่นลูกกลางอากาศนะครับแต่ข้อดีของเขาก็คือการช่วงชิงจังหวะเนาะการช่วงชิงจังหวะในการเล่นไม่ว่าจะเป็นการเล่นลูกกลางอากาศก็อาจจะมีบางจังหวะที่เขาอาจจะเอาชนะลูกกลางอากาศได้เป็นบางจังหวะเช่นเดียวกันนะครับใช่ว่าจะเสียไปทุกจังหวะเลยอันนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับแต่ว่าเขาจะมีข้อดีตรงที่จังหวะบอลของเขานะครับเขาจะเป็นตัวที่ออกบอลได้ค่อนข้างเร็วเนาะจะไม่เหมือนพวกโรดี้หรือไม่ก็เวียร่าอะไรพวกนั้นนะครับตัวพวกนั้นจะเป็นตัวที่ออกบอลได้ค่อนข้างช้านะครับช้าแต่ชัวร์เนาะพวกนั้นแต่ว่ามันจะไปเปรียบเทียบกันกับพวกนั้นมันก็ค่อนข้างยากนะครับโรดี้ก็ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ค่าพลังก็ค่อนข้างสูงกว่านี้ก็เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียร่าก็ตามนะครับแต่วาตารุ Endo เนี่ยเขาจะคล่องกว่าตัวพวกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการจังหวะการออกบอลแล้วก็จังหวะการเลี้ยงบอลเนี่ยจะเลี้ยงบอลได้ค่อนข้างคล่องกว่าพวกนั้นนะครับแต่จริงๆกองกลางตัวรับมันก็ไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงบอลเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าจังหวะลูกล่อลูกชนอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่แพ้พวกโรดี้เลยนะครับแต่ว่าก็จะอย่างที่บอกนะเขาเป็นตัวกองกลางที่ค่อนข้างตัวเล็กนะครับจังหวะตัดเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรเลยนะครับก็สกรีนบอลให้กองหลังได้ค่อนข้างยากนะแต่ว่าเขาจะช่วงชิงจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับข้อดีของเขานะช่วงชิงจังหวะในการเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็จังหวะแย่งบอลเนี่ยก็แย่งบอลได้ค่อนข้างดีนะครับ เอาจริงๆก็เล่นดีพอสมควรเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนทำ full ลิเวอร์พูลอยู่ก็ใช้วาตารุ Endo ร่างนี้มายืนได้เลยนะครับเพราะว่าก็เอาจริงๆก็ไว้ใจได้อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับใช่ว่าจะขี้เหร่อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีตัวอื่นที่ดีๆกว่านี้ก็ แนะนำให้ใช้ตัวอื่นก็น่าจะโอเคกว่านะเพราะว่าค่าพลังเกมรับของวาตารุ Endo ร่างนี้ก็ ไม่ได้ดีถึงขั้นสีฟ้าทั้งหมดเลยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับนักเตะแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับโรดี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวที่ปักหลักเล่นเกมรับได้ดีเนาะแต่ว่า วาตารุ Endo เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่แบบลูกล่อลูกชนดีช่วงชิงจังหวะได้ดีมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วยเนาะสไตล์การเล่นของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเอาจริงๆถ้าจะไปเปรียบเทียบกับโรดี้มันก็เปรียบเทียบไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าโรดี้เนี่ยเขา playing style ของเขาเนี่ยจะเป็น anchorman นะครับส่วนวาตารุ Endo ร่างเนี่ยจะเป็นThe Destroyer นะครับแต่ถ้าเป็น Standard Player ของวาตารุ Endo เนี่ยเขาจะเป็น Anchorman นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเปิดไม่ได้แล้วไปซื้อ Standard Player มาเล่นหรือว่าซื้อการ์ดธรรมดามาเล่นเนี่ยเขาจะเป็น Anchorman นะครับจะไม่ใช่ The Destroyer นะครับแต่ว่าค่าพลังของวาตารุ Endo ที่เป็น ที่เป็นการ์ดธรรมดาเนี่ยค่าพลังเกมรับของเขาเนี่ยจะสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะแค่3ดาวก็ตามนะครับแต่ค่าพลังเกมรับเนี่ยสีฟ้าทั้งหมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบค่าพลังเกมรับ
There will be
สีฟ้าทั้งหมดเลยแนะนำให้ไปซื้อการ์ดธรรมดามาเล่นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบที่จะให้กองกลางตัวรับขึ้นไปเชื่อมเกมสูงๆนิดนึงก็แนะนำให้ใช้ร่างนี้เล่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นตัวที่ไว้ใจได้อยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับการเล่นเกมรับของเขาเนาะก็เลือกดูให้ดีๆแล้วกันนะครับก่อนที่เราจะเอามาเล่นนะครับเพราะว่ากองกลางตัวรับนี่ก็เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควรเลยนะครับเพราะว่าเป็นกองกลางตัวรับเนี่ยถ้าโดยเฉพาะถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้กองกลางตัวรับตัวเดียวเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากเลยเนาะสำหรับผมนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นตำแหน่งที่คอยสกรีนบอลให้กับกองหลังนะครับถ้าเกิดผ่านกองกลางมาได้เนี่ยก็เรียบร้อยครับโดนกองหลังถ้ากองหลังผ่านไปได้ก็เข้าโดนประตูแน่นอนนะครับก็เพราะฉะนั้นก็เลือกให้ดีๆนะครับเพราะกองกลางตัวรับนี่เป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปการรีวิววัตารุ Endo ร่างนี้ในแบบสไตล์ผมก็จะประมาณนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับยังไงผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
There will be 1 minute added time.